อีฟ พุทธิดา โพสต์ตัดพ้ออาการล่าสุดพ่อต้อยเศรษฐา คนในวงการเมนสนั่น จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ อาต้อยเศรษฐา ต้องหยุดให้คีโมด่วนให้อาหารทางสายยางแทนนอนอ ลดฮวบเหลือ 50 โดยทางด้านลูกสาวอีฟ พุทธิดาก็ได้อัปเดตอาการว่า อาต้อยเศรษฐา ตอนนี้คุณพ่อก็เพิ่งกลับบ้านได้2 วันหลังจากที่อยู่โรงพยาบาลมาช่วงหนึ่ง เข้าเข้าออกออก เนื่องจากว่าทานไม่ได้มีอาการคลื่นไส้ค่อนข้างเยอะน้ำหนักลงเยอะ ก็เลยต้องไปให้อาหารทางสายยางอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาลองพยายามทานปกติดูค่ะ ว่าจะสามารถเพิ่มน้ำหนักได้ไหมตอนนี้น้ำหนักเหลือ 50 ค่ะลดเยอะคือช่วงที่รักษาคีโมอยู่ จะอยู่ที่ประมาณ 57 ตอนนั้นก็ผอมแล้วนะเพราะเป็นน้ำหนักที่ลงมาจากปกติแล้ว พ่อสู้มากแต่มันทานไม่ลงจริงๆเพราะรู้สึกคลื่นไส้และเหม็นคาว คุณพ่อเขาก็สู้มากนะคะ แค่มันเหมือนคนเมารถแล้วบังคับให้เขากินข้าวอะ คือพูดง่ายๆแบบนั้นคือมันทานไม่ลงก็คือทานไม่ลง แต่มันเป็นความรู้สึกของเขาที่เขาคลื่นไส้เหม็นคาวเราถึงต้องไปฉีดอาหาร แต่ทีนี้พอฉีดอาหารเขาก็รำคาญอีกคนมันไม่เคยก็อยู่ได้สักช่วงหนึ่งก็ไม่โอเค ตอนนี้เลยต้องพยายามให้เขากลับมาทานปกติดูก่อน แต่ก็ทานเป็นอาหารเหลวค่ะ ก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจให้กับอีฟ พุทธิดาที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ตัดพ้ออาการล่าสุดพ่อต้อย เศรษฐาคนในวงการเมนสนั่น โดยงานนี้อีฟ พุทธิดาก็ได้โพสต์ข้อความภาษาอังกฤษว่า This time are hard but they will pass และเป็นภาษาไทยว่าเวลาเหล่านี้ยากแต่จะผ่านไป ท่ามกลางเหล่าคนดังในวงการบันเทิงที่เข้ามาส่งกำลังใจให้ครอบครัวศิรฉายา ผ่านเรื่องราวครั้งนี้ไปได้ด้วยดี